สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ผม มาคัดนกนะครับออกจาก กรงรวมนะครับ เพราะว่าอาจารย์แหลมนั้นท่านได้มาก็ยังไม่ได้คัดครับพี่น้องครับก็เลย มาคัดออกซึ่งกรงนั้น ว่างอยู่2ใบด้วยกันนะครับผมเอ้าอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
เอาครับสวัสดีครับ
เป็นไงเป็นนกกาฬสินธุ์ได้เลี้ยงหรือยังนี่
นกกาฬสินธุ์บ่ทันเรียกจักตัว
ตัวล่าสุดที่ว่าสวยกว่าเพื่อนอยู่ไหน
อย่างไรมากอะ ทีมงานขอแบ่งไป
ใครแบ่งไป
เซียนนิสิต
เซียนนิสิต
ขอแบ่งไป
โอ้ว่าอยู่เห็น บีบไหล่บีบแขนบีบอะไรให้ใช่ไหม <laughs> โอ้ก็นึกว่าไอ้ มีจิตใจเมตตาอารีที่แบบว่านวดให้กัน
อะไรวะ บ่
ไม่ใช่
มีแผนเด็กได้
มีแผน
มีแผนเด็กได้ของ
โอ้สรุปแล้ว
พอแกนั่งฟังครั้งนี้เพราะว่าแกกับผมอยู่ห่างกันเนาะห่างแค่เสาไฟฟ้าคือ
อยู่ทิวเดียวกันอยู่ทิวเดียวกันได้
ได้ยินเสียงนก แม่นนกสองตัวเขาพร้อมกันนั่นหูจักเบิดได้ยินเสียงเบิด วันนี้เล่าเล่นั่น
ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่เนาะใกล้ๆกันเลย
แม่นแต่ว่าตัวของเพิ่นนั่นแกนั่นมันเป็น นกเสียงกลางแล้วผมเห็นว่าใครได้ยินคักปานใดเพราะผมอยู่มาทั้งพี่ฝากนกมาทั้งพี่แต่ว่าแกมันอยู่กลางระหว่างนกสองตัวแกอยู่กลางเลยแกได้ยินหมดเนี่ย
ครับ ก็ ก็เลยได้ยิน
แม่นครับ
ชัดเจน
แม่นครับ
อาจารย์แหลมก็จะหลบไปหน่อย
แม่นผมลดลงไป
นะครับ คือเอาง่ายเลยนกภูนี่แถวแถวสายภูนี่คือถ้าสายมามันจะเงียบหมดเลย
แม่นครับ
เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
มันขึ้นภูไปนู่นแหละครับขึ้นไปยอดเลยนกมันขึ้นไป
แม่นแม่น มื้อนี้
หลบพุ่ม
ทำมัน
เอาวันนี้ก็ออกอีก
ไปอยู่ครับผมเอานกอันไม่ไป
โอ้เอานกใหม่ไปฝึก
แม่นไป
นกอยู่ข้างบน
แม่นกับเมียเขาน่ะไปไม่เมีย มันบ่ได้ใจขึ้นนก
<laughs> เหนื่อยเหมือนเดิม
แม่นครับมันบ่ได้ใจขึ้นนกต่อ
นะครับผม วันนี้กรงว่างนะครับกรงใบนี้ซึ่งแบ่งให้อาจารย์สุจินไป
ครับครับ แม่นครับแบ่งไป
นะครับตัวไหนไปแล้วตัวไหนย้ายค่ายแล้วตัว
เพชรงาม เพชรงามครับ
เจ้าเพชรงาม
แม่นครับ
นะครับตัวที่ ผมไปต่อกับอาจารย์แหลม กับนิสิตวันนั้น3คนที่ได้คนละตัววันนั้น
แม่นครับแม่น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 
นะครับ ตอนนี้ได้เฉลยเท่าไหร่แล้วตัวนี้เจ้าเพชรงาม้
ตอนนี
2ใช่ไหม
สองตัวสองตัว
2ตัวแล้วก็อาจารย์สุจินทาบทาม
ครับทับถ้ำ
หลังจากที่วันนั้นมาดูตัวแล้วก็เห็นในคลิป
แม่นครับ
แบ่งไปกี่แดงนะ
15แดงครับ
โอ้15แดงโอ้โหได้15แดง
ครับ15แดง ครับ
นะครับผมก็เลยกงก็เลยว่างวันนี้
ผมก็ได้ฟังครับ
ก็เลยนัดกันมาคัดนกออกครับพี่น้องครับมาดู
ครับคัดนกออก
นะครับอาจารย์แหลมก็ จำได้ไหมล่ะว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไง นะครับ
อ๋อนี่ก็
ตอนนี้เหลือกี่ตัวนี่7ตัว นะครับ7 ตัวด้วยกัน
เจ็ดตัวเจ็ดตัวครับ
นะครับ ตัวที่ ดูตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นสิวเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นั่นเป็นซิวครับเป็นซิว
เพราะว่ามันอายุ อายุกรงนั้นมันดีกว่า
แมน
มันเคยเข้าไปอยู่ในกรงเดี่ยวแล้ว
แมน ครับแต่ว่านกนี่นกแก่แท้ละนกตัวนี้ นกเป็นซิวนี่
ครับตัวที่เป็นสิวตัวที่ผมถ่ายคลิปเลยแหละพี่น้องครับ
นี่ตัวนี้
มันรอดแล้วนะครับนู่นริมนู้นเลย
ครับมันรอดแล้ว
นะครับริมนู้นเลยวันนี้ก็เลยจะมาคัด นะครับส่วนมากก็จะเป็นเฉลยเจ้าเป็ด
แมน
หลักๆเลย
มีเฉลยบักเสียงมาตัวเดียวครับนี่ บักหัวแดนบักหัวแดนนี่
โอ้ครับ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 ตัวขาแดง
บักหัวแดนนี่ ขาแดงครับ
ครับปอกขาแดง
แมนครับน้องนั่นที่เป็นเฉลยบักเป็ดบัด
ครับครับครับ ตอนนี้ก็ ยังคัดไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่านกมันยังบินอยู่
ครับ แมนมันบินอยู่
นะครับถามว่านกหางยาวไหมมันก็หางยาวหมดอ่ะ
แมน
เพราะว่ามันอยู่ในกรงรวม นะครับ
แมนครับ
อันดับแรกการคัดนกคือหางยาวใช่อยู่ครับ
ครับ
นะ แต่ผมก็ดูอยู่นะผมว่าการดูนกกรงรวมนี่ ถ้าไม่เห็นแบบว่าที่มันคุมเพื่อนที่มันตีเพื่อน
แมนแมน
ได้นี่คือเดี๋ยวอย่างเช่นผมไม่รู้จักอย่างเงี้ยผมก็มาคัด
แมน
เอาแบบนี้
ไม่ได้ขัดยาก
ผมก็จะเอาคัดตัวที่มันสวยๆไว้ก่อน
ครับ
นะครับบางตัว ขนหัวนี่โดนจิกเนาะอาจารย์แหลม
แมนโดนจิกไม่ได้ตอนที่หัวนี่งามหมดทุกตัวแต่ว่ามันถือใส่ถือจิก
ครับ ครับ ครับตัวไหนที่ไม่โดนจิกนั่นแหละนะครับอันดับแรกเลยผมว่ามันต้องคุม
ครับ แมน
แน่ๆอันดับแรกเลยนะครับตอนนี้ก็มีสวยๆหลายตัว
แมน นี่ครับ บางนี้ก็หัวประเดินนี่
ครับ สวยๆหลายตัวนะครับ7 ตัว
นี่
นะ มันมีตัวหนึ่งที่มีบัวแต้มนะครับ เห็นแวบๆอยู่นะครับ
บักไหนบุ นี่ครับแมนมัน
ตัวนี้ก็แต้มนะครับมันมีตัวหนึ่งที่แต้มเยอะมากนะครับ ดำเมี่ยมเลย นะครับ อันดับแรกนี่ตัวนี้ก็
เนี่ยแม่นนี่
นี่ตัวนี้แหละอาจารย์
นี่ตัวสีน้ำเงินนี่
ครับสีน้ำเงิน
เนี่ยตัวของมาเนี่ย
หนึ่งละ นะครับ
นี่เฉลย
สวยอยู่ครับนก
นี่เฉลยบักเป็ด
ครับ
นี่
ตัวนี้ นะครับนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ดูครับลายคอสูงมาก
ครับแม่น
นะครับลายคอเยอะนะครับนกตัวนี้ นี่บัวแต้มนะครับ
แม่นครับ
เนาะอาจารย์แหลมเนาะบัวแต้มหนึ่งเส้น
แม่นครับ ปีกกล้วย ปีกกล้วยก็ดีครับ
ปีกก็ไขว้กันแต่ถ้าปีกไขว้จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ตัวที่ หัวแตกนี่ <laughs> ตัวที่ไม่ใช่หัวแตกตัวที่เขาจิก
นี่นี่แม่นเลยครับ
ครับครับนี่ตัวเนี้ยนะครับ
แม่นนี่ดิ
จะเป็นตัวปีกไขว้ครับ
เนี่ยเขาชี้หัวไปชี้หัวมาอยู่
ใช่ครับ
นั่น
นกบางทีมันอยู่ที่ความพร้อมพี่น้องครับ
ครับ นั่น
นี่ตัวนี้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับแม่นแม่นครับนี่
นี่แหละตัวนี้เลยพี่น้อง
นี่
ดูปีกครับ
ปีคิดพร้อม
ครับปีกชิดปีกไขว้
นี่ละวันละนี่
ครับ
ละวันละ
แต่ตัวแรกที่สวยคือตัวนี้ครับสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ แม่น
ตัวเนี้ยสีขนมัน สีมันสวยครับนกตัวนี้
แม่น
นะครับ เอาจารย์แหลม
ตัวนี้
จัดการ แน่นอนหนึ่งแต้มนะครับนี่ผม นะครับคัดเข้ากรงก่อนนะครับ
แนมดีนะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินนะครับ นี่มีกี่ตัวแล้วสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินหนึ่ง ไม่ค่อยสวย ครับ สีน้ำเงินหนึ่งลายคอสูงๆนี่ครับนี่ หลังนูนๆนะครับใช่เลยนก บ้านเราเรียกว่าขึ้นนอก
ตัวใดล่ะอย่าบัด
<laughs> จะจับยังไงล่ะทีนี้
มา เอาตัวใดบัดเนี่ยตัวใด
ไม่จะจับยังไงนี่
จับ
นั่นแหละตัวนั้นแหละนั่นแหละริมนั่นแหละนั่น โอ้โหครับนึกว่า
ปึ๊บปึ๊บ
นั่นแหละนั่นแหละอาจารย์ ครับเรียบร้อยโอ้เกือบขนพังนะครับเอาเดี๋ยวไล่มันเหนื่อยก่อนเดี๋ยวมันก็คงจะ
อะไร
หายดิ้นนะครับนก ผมนึกว่าพายุทอร์นาโด
ตัวนี้ว่าจัน
ฮะตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
โอ้บักข้าเลยก็มาสวนอีกละ
นะ
มือ
<laughs> จริงๆมันต้องหาที่ตบแบบ ที่ตักปลาอะไรอาจารย์ได้ไหม
แม่น แม่น
ทางนี้แล้ว วับโอ้โหยังไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนทางไปก่อน
เอามือขวามือที่ถนัด นี่ตัวนี้แหละ นะครับปึ๊บ
ปึ๊บ
โอ้เดี๋ยวขนพัง
ปึ๊บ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 ลงมาลงมา
โอ้คงยาวเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ครับก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์มาดูตัวตนหน่อยนะครับ ดูแข้งก่อนนะครับ เอาเอียงขึ้นตรงๆหน่อยอาจารย์ นะครับ ให้เป็นคนคอเอียงดิ <laughs> นี่นะครับ หนึ่งตัวโอ้ดูครับ สวยๆนะนกตัวนี้ นี่ ครับปากสั้นๆลายคอขึ้นสูงนะพี่น้องครับ ให้ดูเบอร์แต้มหน่อยอาจารย์เนาะ โอ้นี่นะครับ มันหลุดไปก็เยอะนะนี่นะครับนี่ครับแต้ม
แต่บัวเตรียมบ่
นี่แต้ม
บัวเตรียมบ่หนา
มันหลุดครับ บางทีมันก็ไม่เยอะครับนกมันบางตัวที่มันมีเยอะๆนี่มันก็ หายากอยู่เหมือนกัน
ตัวมันหลายตัวสุดท้ายบัวเตรียม
นะครับเนาะ อ้าวนี่ครับหนึ่งตัว นะครับแน่นดีไหมอาจารย์จับนกมันจะ
เนี่ยดี
นกเวลาจับนี่จะคือจับแล้วมัน จะแน่นนะครับมันจะแบบเหมือนไก่อาจารย์
ครับแม่น แม่น
เนาะเหมือนไก่ที่เราลงซ้อมแล้วมันจะแน่น
เบิ่งด่าก็หลดเลี้ยงคือ
โอเคครับเข้ากรง นะครับเดียวโอ้โห
ไป
ขนพังครับก็เป็นธรรมดา นะครับ
นี่แหละเขาจึงบ่จิกบ่ตีได้กินดี
นี่แหละ ขนพังครับก็ไม่สวยแล้วครับดูแบบนี้ไม่สวยแล้วโอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อย
ว่าสวย
พอมันร้อนด้วยอากาศร้อน นะครับมีแต่ง่ามเลยนะอาจารย์
ครับ
แต่ง่ามหลายเส้นอยู่
ตัวนั้นตัวอันเส้นอาทิตย์ไปก็ว่าแต่งาม
ครับผมโอ้เหนื่อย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 ครับอากาศร้อนจริงๆ
ตัวเส้นอาทิตย์เราไป แมน
เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับครับก็มาดูอีกตัวครับพี่น้องครับ ตัวนี้สวยครับพี่น้องครับสวยกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับ แต่คนละแบบตัวนั้นเน้นมันมีบัวแต้มเฉยๆ
แมนครับแมนครับ
นะครับแต่ตัวนี้ปกติแต่ว่าเป็นนกสวยครับโอ้เหนื่อยครับ
นี่
ปีกแตกเลยครับ ดูครับเพราะมันชนตรงนั้นนะครับเนาะ
แมน
เป็นธรรมดาเราจับกว่าจะได้ครับพี่น้องครับดูครับลายคอแน่นดี นะครับ ปากนะครับสวยมาก นะครับดูครับอกนูนเลยนะครับนกอกนี่นูนเลย นะครับ เนี่ยครับเวลาเราต่อนกนะครับมา สังเกตดูตรงเหนียงตรงนี้ครับ มันจะมีข้าวครับเราต่อมาปุ๊บมีข้าวก็เราไม่ต้องให้อาหารแต่ถ้าเราจับดูแล้วมันไม่มีข้าวเป็นแบบมีแต่ลมอ่ะก็ต้องให้นะครับบางทีนกมันกินไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ยมันจับดูดิมันข้าวเต็มเลยเนาะจ่าแหลมนี่ดู
เตรียมเราแสดงว่า
ครับ
ตีแสดงว่าจริงเขาอยู่
ครับข้าวนี่เต็มเหนียงเลยครับดูครับพี่น้องครับเหนื่อยมีแต่ว่ามีเส้นสอนนิดๆครับ นี่นะครับเส้นสอนนี่สวยอยู่ครับเหนื่อยครับโอ้ หัวสวยครับตัวนี้ สวยสวยเอ้าเข้ากรงเลยจาน นะครับสวยสวย
มากินน้ำมากินน้ำมันจะได้โกงไป
ก็คัดได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับ
อันดับแรก นี่แหละ ตัวนี้ได้ นะครับ หัวแต้ม ลายคอขึ้นสูงครับนก เดี๋ยวรอถ่ายขนนะครับสวยแน่ๆนก นะ มีของดีนั่นแหละแต่ตัวนั้นมันสวยกว่าตัวนี้ครับตัวนั้นนะเรื่องสวยเนี่ยแพ้ตัวนั้นครับ ตัวนั้นนะสวยมากๆเลยนก ลายสนับปีกก็ถี่ดีครับนก
ไป
ดูครับ แน่นๆเลยครับ ดูยังมีแรงอยู่ ครับเพราะว่ามันกินข้าวครับเนาะ <laughs> ข้าวเต็มเหนียงเลยพี่น้องฮะ ครูดูครับดูครับ ความใหญ่นี่อย่างนี้ห้ามเอาน้ำให้กินเลยนะพี่น้องครับ แบบนี้ช็อกนะครับช็อกซีนีมาเลยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยเลยถ้าเป็นแบบ กระเซาแบบนี้ครับนะ คอป๊อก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 อย่างเงี้ยจบเลยอย่าเอาน้ำให้กินเด็ดขาดนะครับนก
เขียน
ปล่อยก่อนครับยังไงก็ไม่ตายหรอกนะครับแต่ที่นี่ถ้าอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับ
น้ำ
นะต้องระมัดระวังเลยนะ เวลาเจออยู่ในถุงที่เราต่อได้นี่นะครับ แล้วมันทำแบบนี้เราก็หวังดีเนาะหวังดีแทนที่จะหวังดีแต่ว่าเป็นประสงค์ร้ายครับ อ่ะตัวนี้ครับแน่นดี สวยตัวนี้ไม่พลาดหรอกครับตัวนี้ สวยงามสวยงาม ก็ถือว่ามาคัด นะครับมาคัดนกให้อาจารย์แหลมนะครับสวยไหมอาจารย์
สวยอยู่
แยกออกมาแล้วทีนี้เนาะ
สวยสวย
ผ่านนะครับนกตัวนี้ นะ สนับปีกดูครับนะ
ท้ายคนผลแล้วที่งามมัน
ครับ ครับเสียนสอนิดๆนะครับ สำหรับตัวนี้ไม่มีของดีอะไรแต่มันสวย
ครับแม่น
นะครับแต่ตัวนี้มันของดีคือมันมีบัวแต้มแล้วก็
สวย
ลายคอสูงนะครับนกตัวนี้
กับตามมันสวดดีทุกคน
ครับ ลายคนละแบบครับนกก็จะให้เหมือนกันก็ไม่เหมือนหรอกครับนกแต่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับลายสนับปีกตัวนี้ก็ถือว่า
แม่น
ถี่ยิบเหมือนกันนะ
แม่น มันพังก็ซื้อนกตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเบิ่งอันพร้อมถือ
ครับ โอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการคัดนกออกจาก กรงรวมเอามาใส่กรงเดียว นะครับก็อยู่ที่สูตรใครสูตรท่านล่ะครับผม
แม่นครับ
ท่านอาจจะไม่สวยเหมือนผมก็ได้นะครับผมอาจจะบอกมีตัวสวยๆเพราะมันดูแต่ละจุดต่างกันครับคนดู นะครับโอ้โหดูครับ กระเซาแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับเนาะ
ครับ
ขอไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งมาทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับ อาจารย์แหลมนะครับกับการคัดนก เอาไว้เลี้ยงนะครับ
ครับแม่น
ไว้ประมาณนี้ครับอาจารย์แหลมพูดไปดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม